สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องณิชา Channel กันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทำเรื่อง เศรษฐีใจบุญ อี พี สอง นะคะทุกคน สำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปดู อี พี หนึ่งเนี่ยก็อย่าลืมไปดูกันนะทุกคน แล้วถ้าเกิดใครเห็น อี พี หนึ่งแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะคะทุกคน แล้วก็กดแชร์กดติดตามด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำ อี พี สองเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่มันก็มืดแล้วนะ นี่หนูทำไมเธอไม่บอกฉันว่าพ่อเธอโทรมาฮะ หนูปลุกแล้ว หนูปลุกแล้วแต่ หนูปลุกแล้วนะคะ อืม ช่างมันเถอะ งั้นเธอรอฉันอยู่นี่นะ เดี๋ยวฉันเอาไปรับพ่อเธอก่อน บอกพ่อเธอบอกจะมานี่ อ๋อ โอเคค่ะ โอเค งั้นรออยู่นี่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ออกแล้ว ค่ะ ไปรับพ่อของเด็กดีกว่า รีบไปเดี๋ยวเด็กรอนาน โอ้ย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  ต้องรีบไปเดี๋ยว เด็กรอนาน นั่นไง จะไปถึงหมู่บ้านของพ่อแล้ว ไม่ใช่หมู่บ้านหรอก แต่มันเป็นหมู่บ้าน แต่มันเป็นบ้านเดี่ยวเลย ปี๊ดปี๊ดมาแล้วครับ มาแล้ว เออมาแล้วเหรอครับ ผมยืนรอตั้งนาน ผมเนี่ย ใส่ชุดที่คุณซื้อให้ผมเลยนะ โอ้จริงเหรอครับ งั้นออกรถเลยนะครับ โอเค โอเค ออกรถเลย ปะปะปะ เดี๋ยวลูกคุณรอนานละ นู่นคุณ จะถึงโรงพยาบาลแล้วเนาะ โอ้ดีใจจังเลยผมไม่ได้อยู่กับลูกผมตั้งคืนนึงแน่ แล้วคุณน่ะได้นอนเฝ้าลูกผมไหม นอนสิ ให้โจ๊กด้วยไปคุณ ตามผมมาแล้ว นี่ลูกคุณนอนห้องนี้นะ เดี๋ยวผมนั่ง เออมาแล้วเหรอคะ ใช่จ้ามาแล้ว <coughs> มาแล้วเหรอคะ <coughs> โอ้ยพ่อ พ่อ ดีใจจังเลยได้เจอพ่อแล้ว <coughs> โอ้ยลูก นี่คัดจมูกจนจมูกแดงเลยเหรอ ค่ะพ่อหนูจะได้กลับบ้านหรือยังคะ อาการตัวร้อนดีขึ้นหรือยังล่ะ อ๋อ ดีขึ้นแล้วนี่ งั้นก็กลับบ้านได้แล้ว แล้วคุณพ่อทำไมมีชุดดีๆใส่ล่ะคะทำไมหนูไม่มีบ้าง อ๋อ เงินของเศรษฐีน่ะ ที่เขาให้เรามา หนูต้องขอบคุณเศรษฐีเขานะ เดี๋ยวพ่อจะพาไปซื้อชุดสวยๆ อ๋อ ขอบคุณค่ะคุณเศรษฐี ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไร ปะ กลับบ้านกันเถอะเดี๋ยวฉันพาไปส่งที่บ้าน ป้าจ๋าอุ้มอุ้ม โอเคโอเค อืมไปกันคุณงั้นเรากลับกันเถอะ ขึ้นรถเลยเนาะ ขึ้นแล้ว โอเค งั้น ถ้าเกิดถึงบ้านไปอ่ะก็พาก็อย่าลืมพาลูกไปเช็ดตัวด้วยนะ เดี๋ยวฉันอ่ะจะไปซื้อโจ๊กอะไรมาตุนไว้เผื่อลูกกับป่วย เดี๋ยว ผมจะไปส่งคุณกับลูกก่อนเนาะ นี่ไงถึงบ้านแล้ว งั้นก็คุณก็ลงเลยนะเดี๋ยวผมจะไปซื้อโจ๊กให้ โอเคลงไปแล้วไปซื้อโจ๊กให้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปซื้อโจ๊กให้ดีกว่า นี่ไงถึงร้านค้าแล้ว อืมซื้อน้ำเปล่าไปหน่อย แล้วก็ เอาถุงโจ๊กไปด้วย ไปดีกว่า เดี๋ยวเด็กกับ คุณพ่อรอนะ เดี๋ยวพ่อจะติดลูกแน่ๆเลย เดี๋ยวจะได้เอาโจ๊กไปฝากคุณพ่อ เดี๋ยวมีผ้าให้ด้วย เพราะว่าเอาไปเช็ดตัวลูก ลูกจะได้หายไข้ไวๆ จะได้ไม่ต้องอาบน้ำเย็น เดี๋ยวถ้าเกิดเราทำหน้าที่เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะกลับไปนอนเดิม เพราะว่าเราดูแลเด็กมาทั้งคืน ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย คุณคุณ มีใครอยู่ไหมคุณคุณอยู่ไหม เอออยู่ครับ เข้ามาได้เลย <coughs> เออสวัสดีค่ะ โอ้หนู อ่ะนี่ฉันซื้อโจ๊กมาให้ วางไว้ที่โต๊ะเลยครับ แล้วก็ซื้อน้ำด้วยนะ เออ ขอบคุณนะคะ อืมงั้นก็มีแค่นี้แหละฉันไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ เออขอบคุณมากนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร รีบกลับบ้านดีกว่า อืม โอ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ รีบกลับบ้านดีกว่า ง่วงมากเลยเนี่ย ง่วง เดี๋ยวเอารถเข้าไปจอดดีกว่า โอ้ย ง่วงมากเลยขึ้นไปนอนดีกว่า เดี๋ยวล็อกบ้านด้วย นอนดีกว่า เป็นไงคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับเรื่องเศรษฐีใจบุญนะคะทุกคนอันนี้คือต่อ อี พี สองนะคะทุกคน แล้วก็จะมี อี พี สามอีกนะทุกคนก็จะเป็นเนื้อเรื่องก็จะมีแบบว่า อันแน่ ไม่บอกหรอกนะทุกคน ให้ทุกคนไปเดาเอาเองนะทุกคน แล้วเราก็จะไปต่อ อี พี สามให้นะทุกคน ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่า อี พี สามอะมันจะเป็นยังไงนะทุกคน ก็อย่าลืมไปติดตามกันเองนะทุกคน แล้วก็ช่องเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย